แมงปอ แมงปอโอ้โหห้าสิบล้านไม่ไม่สั่งไม่ซื้อ ไม่ซื้อ <laughs> มาปุ๊บ ไปปลูกแป๊บ บอสตาร์ดมินเช่น โปะจึกจึกอะไรวะ ลีเนต มูเลตเนี่ยที่กูเก็บไม่ได้ ได้อะ อุ้ย อุ้ย อันนี้น้อย How Instagram is that? ฮดมานี่หน่อย มานี่หน่อย ติดพอลิเนต เฮ้ยตาของใครอะ อะไรวะ เฮ้ย อะไรอะ เจ เยโด เยโดดีที่ถ่ายคลิปไว้ มังแก้วมังกรอันแรก ที่ติดช็อปใช่ไหม แก้วมังกรอันแรกที่ติดช็อปโก้ ติดดิสโก้ เห็นนะ อืม โอ้โห โอ้โห อยู่ใกล้กันเลย แครอท ต้น ติดดิสโก้ติดดิสโก้ติดดิส มีอะไรติดดิสโก้อีกนะ ขึ้นมาแล้ว พอดีเป๊ะเลยอ่ะ ออปีออปีออปี ออปีแพร อันนั้น อ๋อ อ๋อ เฮ้ย อามา ติเต อะไรนี่วะ แล้วกูเลยกูติด มันติดอะไร ไม่รู้แล้วก็เวลใช่ไหม เวลแค่นี้ก็จะติด แอปเปิลติดดิสโก้ แอปเปิล เชลลี่กับ เฮเซดีกว่า ไม่วะ โอ้ย Never mind Never อ่านกูอ่านไม่ได้ ชอบไปแล้วครับตอนนี้ บัมบูห้าคืออะไร กี่โกง ต้นถั่วขาย ไม่ใช่ อยากซื้อนะแต่แพง เปเปอร์ เปเปอร์ขาย เปเปอร์ขาย รวยแล้ว เย้ รวยแล้ว รวยแล้ว รวยรวยแล้วรวยแล้ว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 โอ้ คือสี่ is that คืออะไร Let's go ทะเอาอีกแล้วเหรอ เดี๋ยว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 กูไม่ใช่แล้ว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 วิ่ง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 รวยแล้วเราเอียงตาม เอียงเนี่ยโอ้ยคนเดียวอย่าเพิ่ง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 หมดไงวะดิดิสโก้นี่ไงติดดิสโก้กูน่าติดเรนโบว์แล้วติดช็อปอะตอนนั้นครั้งแรกที่กูเห็นดีดาดานากีบาโชอามาลานิกาซีดีดาดานากีบาโชอามาลานิปาซีโบกีจาจานากีบาโอามาลานิกาซีโบ นานากิมาโชอามารานิกาซีโบ แต่ละมือแต่ละเด quest ก็ยากเหลือเกิน อย่าโอเค I'm plan to scheming me โอ พี.